ว่าจะไปถึงเมืองบาดาลปาฏิหาริย์ให้มีจริงแน่เด้อ ลูกอยากเจอคนที่เคยสัญญา บ่าวน้องหานมาเว้าหวานน้ำตาซาคิดเห็นแต่หน้า อายบ่มาหาเลย สาธุเด้อสีสุดโทยังกระหม่อม ลูกขอน้อมให้ปู่เอิญเขาคืนมา อย่าให้ลูกได้ยืนไปน้ำตาโดนบันไดกสิทาให้อายคืนมา ทอนกราบ จำคำบอกบ่พอทองก็เล่าย้ำแหล่งทนลวงก็จะลวงดอกไม้มังคุดยิ้มล้นใบขันไม่นายได้ยินทรงทางเสียงกลับมาเฮียงคู่กันเด้ออายเที่ยวทางไกลไหลมาผีเนี่ยอย่าไปเบ้เบิ่นเบิ่ไปนอนคือไม่สอน แก้มเอ่ยแก้มมานอนหายใจสอนวอนมือบายฮอดยามมือละไม้ไปอยู่ใสมาแน่ถอดไปไปอยู่ใสมาแน่ถอดเสียงห้องขอวอนวอนกลับมาดอนคำสัญญาระวังผู้ก็ทาคำสัจจาเจ้าบ่แน่คำคำสัจจาเจ้าบ่ แน่ โอ้นอขอให้อายไม่บุงเกินบ้านดุงนอกกูสาวยังมีสาวคนนี้รอท่าอายเด้ออย่าสิเพอลงสาวไปนำผู้สาวใหม่น้องบอกเขียนให้อายพ่อหน่อยดอกปีใส่ให้ขึ้นมาขึ้นมาลาน้องกันก่อนขึ้นมาลาน้องกันก่อน วนวอนและวันวานเสียงกองน้องอภัยให้อายบ่เดือตัดใจไอ้ต้องปานโตก่อนให้กันเด้อคนที่ดื้อผู้สาวบ้านดุงบ่ถือแต่อยากคำจะโนดเพิ่นถือแนวมันบอกคือไอายจะเป็นไรตายให้กลับคืนทางบ้านดุงอุดรส่งเสียงวันวอนเอิ้นหาเด้อพี่ส่งเสียงวันวอน เอิ้นหาเด้อ พี่ โอ้ยละพี่ใจเอ้ยขึ้นมาแต่งนอละบายสีขึ้นมาแต่งนอละบายสีขึ้นมาเอาคืนแม่ใจบ่ซื้ออยากสิมีแม่กำสือปือคนดื้อเจอบ่จำเพราะแก้มอำทำใจดำเทนอและใจเทนอพี่ชายเออใจดำเทนอ พี่ชายเออ เออเออ
มวนมวนต่อกับพระเอกนะเดียวพงศธรฝากตอนพี่น้องกับผลงานก่อนรับกุหลาบขาวค่ะ
กุหลาบสีขาวถึงคราวแห้งเหี่ยว เขาไปจากดาวไม่ลาสักคำ โอ้สาริกาทำไมใจดำกุหลาบสี ช้ำทั้งชอบรอเธอ หน้าที่ต้องดอนที่คอนเข้ากรุง สลัดผ้าถุงใส่ยีนแรงเรือ เป็นสาวโรงงานหรือคนมีเบอร์ดังอยู่เฝ้ารอเจ้าของชอบกุหลาบขาว โอ้ยเดโนรอวันเคลื่อนเดือนล่วงเป็นปีบ่มีเขาเกินมาดังสัญญาไว้ไปมีนาได้เป็นดาราลืมบ้านลืมซองแล้วบ่คนที่ไม่เศรษฐียกย่องย่อไว้ใส่กงคงแต่กี่ไม่เจ้าอยู่ดีนี่บ่มีเธอเกินล่างนางง่อยค่อยเกิน หากมีเวลามาเยี่ยมบรรณาหน่อยนะคนดีแสงเทียนริบรีจะดับพบลงทำไมมีเธอ วิมานบานาจอกุหลาบขาวรอเธอเสมอมองจอกุหลาบน้ำตาไหลเออเฝ้าคิดถึงเธอเจ้าของกุหลาบ คนคืน คนคืนบันดาว่าถอนสัญญาหน้าสารปูตาบนบานสัญญาวันฟ้าขนองเราสองก้มกราบกุหลาบเขาเจ้าเจเราหดหูรู้ไหมกุหลาบจากนี้ไปอย่ามีใครบาปสัญญาสาบานหน้าสารปูตา ลืมสัญญาไม่ว่าอะไร ให้ความฝันมันเป็นอดีตกุหลาบเขาเจ้าเจเราอกหักรักเป็นพิษเดินตามทางอินผมเขียน ลิขิตชีวิตคนใจสลายโอ้
เอ็มหวานน่ารักมาก
คงตายแท้ละนะเจ้าบอกแค่คืนบ้านมาลำเจ้าลืมคำกุหลาบขาวเป็นดำคนรอชอกช้ำชอกช้ำกับทองของโตของกุหลาบสาโนผู้โกผู้โกบอกงอทองของตายหักสลายน้ำลงคงใจลืมเจ้าคงใจ ให้ลืมเจ้าขอบคุณครับขอบคุณรางวัลนำใจจากพี่ไส้เด้อพี่น้องนาฮานขอบคุณนะครับ
พระเอกสืบสานงานศิลป์เดอะมิกเศรษฐวิทย์แอบรักน้องนวล
ขอบคุณน้องมิ้งครับน้องตองแล้วก็น้องแพนด้วยนะครับ แอบรักน้องนวลนั่งครำนั่งครวญรักเขาขึ้นวันเฝ้าอ่านเขาช่างเสริมสวยเราคนเผาทานหน้าดำตัวการขุดดินถมดาว แอบหึงแอบห่วงแอบจีบแอบพวงตามงอตามงอนตามเมา คนเผาทานขายรักจริงนงยาวรักนวลจนเศร้านวลจงเห็นใจ หวังเอาไว้มีเงินหลายใบยามอายขายทานคนสวยเอ่ยไปขอหอดบ้านสาวลายากี เฝ้ามองเฝ้าแล ถ้าเป็นต้นแค่พี่จะรดน้ำพรวนดินแอบรักตาหวานน้องจาอยู่พินเผาทานถมดินใครเล่าจะมองจนชันตามเกิน เดินเดียวนั้นบ่มีสวรรค์มาโปรดปานทีแต่เกิดมาบ่สุดกี่ดีกับกันทุกสิ่งสมบัติสิ้นพ่อแม่กายหมดแต่ลันโทษที่ดูทางอายมันใจสอนงามงอนคักแน่บ่แลสำนีไปสอนซ้ำได้ แอบรักน้องนวลพี่ต้องรันจวนเมื่อสองแถวมาขอแต่งหัวอกรัดน้องเหมือนเข็มทิ่มแทงรักเจ้าเสียแรงสงสารตัวเองเพียงเผาทานกาย สายเสียแล้วเพราะมีสองแถวมามันมาแทงทุนหัวเอ่ยผู้แอวน้องแดงกับบุญน้องสร้างลายคนผู้หายคือปีอกหักมัวหลงหักผู้สวยสวยซ้ำกับยังนอนำมานอนจองให้เขาหยาดน้องไปซ้ำสร้างเป็นพี่เดี๋ยวเห็นนางเขาป้อนขันยามป้อนไข่ถ้วยน้ำตาช้างมันไหลหลังย้วยยืนให้อยู่รอเสาเป็นของเขารูปรอตาเด้อเป็นตาเด้อหักเขาเถิดน้อง คนหัวใจมอง ก็คืออาย
ขอบคุณเอ็มหวานนะคะเห็นเอ็มหวานแล้วอยากปาผัวเลย
บ่ค่อยเห็นปานใดเด้อไฟเงียตา
สวัสดีจ้ะแม่สวัสดีจ้ะพ่อ
โอ้ย
จังเป็นเงินลูกมาแต่เศร้าแต่เซลไก่บ่ได้โตนห่านห้อยค้อนขันกูเพื่อนย่าคู่พันลูกหลังนาเจ้าคือฝ่าฟังยังใหญ่แท้พ่อ
โอ้ย ฟัน ปัญญาไปหาเขาเขาบอกเฮ็ดจังสี่เดี๋ยวนี้
เยี่ยม
เฮ้ย
มีเรื่องไหนขัดของหมองใจให้เจ้าว่ามีเรื่องอะไรนะหรืออยากข่าว่าแตงของ
เนี่ย
ลาบอกว่าพอมึง
โอ้ยเนาะ
พ่อกับแม่ครับ ลูกเทพสุดหล่อขอไหว้กับพ่อกับแม่
โลกนนโลกวินแล้วก็โลกหนึ่งวายครับพอ
ให้ลูกพอประสบความมีความสุขเถอะลูกเอ้ย
แต่พ่อกับแม่นี่เอิ้นมาหยังแต่เศร้าไผสิท่านเฝ้าเตือน
แม่นแล้วพอ
หรือมีเรื่องเดือดร้อนประการแท้สิ่งใดครับพ่อ หรือพ่อสิเทพกับลูกน้องของเทพ ไปจัดการผู้ใดอีกครับพ่อ
สั่งการมาได้ก็พอต้องการอะไรสั่งมาได้เลย
โอ๊ย ไอเทพก็ได้
เนี่ย
คิดแนวดีบ่ได้มีแต่เรื่องบ่เป็นผลเนาะเจ้านี่
หยุดนะมึงอีไหม โว้นี่วะฮะ เฮ็ดแต่เรื่องจะมีประโยชน์ทั้งนั้นเหรอเว้ย โดยเฉพาะเรื่องของเมือง อืม กับไผ่นะลูกน้องบอกกูดู
กับบักบุญทับมาลูกพี่รายงานที่พอไปเลยว่ามันเกิดเรื่องกันอย่างเกิดแล้วเว้ย
กับบัก บุญทำนะนะไหมว่ามึงบ่หัวดีฮะ
นี่ละนี่ละ
มันเป็นคุยหลีกันละเว้ย
เรื่องพอสิเว้าอยู่เดียวนี่ สายไหม เดี๋ยวนี้คนซาเบ้าไปทั่วทินบางกะปิ ลูกสายไหมทั้งบดีไปไฟกามายั่ว
สั่นเหรอครับพอ
ไปพวกพันทางกรรมบักบุญทำศัตรูพอ ลูกอีแสงคนถูกให้ไผกะเบ้าซามา พอเคยบอกเคยเตือนจนเลยเป็นบอกว่าห้ามไปอยู่ไม่เกี่ยวกับบักบุญธรรม เป็นอย่างคือบ่ฟังพอ ฮะ ซุ่มน้องบ่ทุกคนนั่นคือกัน
คือกันสุดโตแล้วครับพ่อเนี่ย
เป็นอย่างไรคือบ่บอกเขาเอ่ย เรื่องเล่ามันเป็นจากไหนโอ้สู้บ่ฟังมันก่อนนะ
บอกให้พอฟังด้วยลูกว่ามันเป็นยังไง
พอนางเอ้ยฟังคำถามพอมาจีปานชีวิตสิลูนลน
เออ
ใส่ไม่เกิดสับสนอดีตหลังยาวบ้องหูศัตรูเจ้าอีพ่อเฮา
ที่พูดยังไงวะเนาะ พูดเรื่องมัน
ไอ้บุญธรรมพี่เจ้าเล่าบ่แม่นศัตรู
ทางกัน
พออยากหัวพีให้คิดน้ำคำใหม่เว้า
อย่าไปฟังมาด้วยครับพ่อ
สองคนเฮาเพียงคุยกันชนะเพื่อนบ่แม่นลูกบีดเบือนแฝงเว้าไปคัวมาไหม
คันว่าแม่นไทยบ้านมันจะบอกได้จังไหน
ขันแม่ลูกทำผิดใจ ขออภัยอย่าเฝ้าให้ มารดาเจ้าเว้าซอยนะ แน่เด้อ เจ้า พ่อจ๋า สายไหมก็ไม่ได้เห็นอย่างเกิดเลยได้ละจ้ะพอ แล้วอีกอย่าง ไอ้บุญธรรมเราก็หักสายไหม ไอ้บุญธรรมเราเป็นคนดีเด้อจ้ะพอ
ไปเนี่ยจะเป็น
ไหมไม่ได้เป็นคือความคนว่าดอกพอ
ย่อมบ่ได้ครับ
นั่นพี่กำนันฟังลูกเบาแน่คนซาก็อย่าไปเสียเขาหลาย
แม่ก็ยังบอกถามมันอีกอยู่คือเก่า
เจ้าเข้าข้างตะลุกก็หาเจ้าก็ได้
นั่นแหละพอ เขาไม่ได้เป็นหยังกันดอกพอเขาเป็นแค่เพื่อนซีเพื่อนซีกันนะพอ
นี่ หยุดนะมึงไอ้เหียนอีกระเทยเตี้ยเฮ้ย
เอ้ยมึงนี่นี่
แล้วเตะ
ก้าวเล่า
อีไหม กล้าเฮ็ดมึงก็กล้ายอมรับนะเว้ย มากันคบกันมันบ่แปลกดอกกันเป็นคนอื่นแต่นี่บักบุญธรรม พอครับ บักบุญธรรมน่ะมันเป็นศัตรูของเขานะครับพ่อ
เอาละเอาละเอาละ
พ่อสิยอมดิครับ
เดี๋ยวเรื่องนี้เนี่ยพ่อสิจัดการเอง สายไหม
เด็ดขาด
ในเมื่อมึงบ่ฟังความพ่อ พ่อก็ต้องจัดการ อีกสามมือขนาดงานวิวาห์เตรียมตัวแต่ง
พี่กำนัน
เดชวินัยผู้มั่งคั่งเขาเตรียมพร้อมกับสู่แนว ห้ามเบ้า เล่าก็ห้ามเพียง เฮ็ดตามที่พ่อบอกทุกอย่าง ถ้าเกิดมึงลืมความพอ มึงเห็นดีกับพ่อมึงแท้
พี่กำนัน เป็นอย่างแกบอกกับลูกแบบนี้ พี่กำนันมันเคยได้ยินโบราณเขาว่าโบ ปลูกเคลื่อนในตามใจผู้สิอยู่ ผูกอูแพ้อูผ่าตามใจเจ้าผู้สินอนพ่อเมนตี เจ้าอย่าตัดสินใจแบบนั้นเลยโทษซาดลูกแน่
<laughs>
เจ้าไม่เห็นใจลูก
กูเบาแล้วคำหนึ่งบ่มีสอง ไผกล้าลองกับเห็นดีลองมึงตีสิตายเมี่ยง
ฟังหมูเนี่ยเป็นอย่างพอ อ้างแต่ว่าจะขอเป็นกำนันแท้
เพราะว่าแล้ว
คันกูก็อีตาบ่ไปแจกเงินมาสิได้เป็นบ่กำนันเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผิดกฎหมาย
โอ้ยหามึงเอ้ย มึงคือขายหน้าขายตากูทีเดียวนี่
อยากอายเป็นยุติ
โอ้ย
ประเทศทางคนจีนไปน่าจะขวางคือบ่อยากอาย
แกจังไหนล่ะ
สะดวกเนาะ
ในบ้านหลุมพอโพดนี่
สั่งไม่เป็นไรแน่น
พอ จังไหนจังจังสิมาคุ้มถุงเสื้ออีสายไหมจังสี่
ฝูงชนฝูงชน
คุ้มฝูงชนนองจังสี่พอโผล่ล่างเพิ่นกันยังว่า
วางไหนน้ำ
หมูบ่กินห้ามแสนสีคมกับเขาหา
โอ้ย
หมูบ้านมึงจะมีเขา
หมูป้าแหม
แบบไหนมา
อ่ะ
หมูเขียวมันที่ปลอบ
เพราะเป็น
โอ้ลวงดี
โอ
เขา
เว้ย
้ยอีผญาไง ว่าไปตัวนี้ทอแดน
ต้องห่วง
ยักอีหยังเว้ย มึงสองคนน่ะคือกัน
เพื่อกันมองใด
คนละใส่อยู่
มันเป็นคนละไส้แหละองค์แดงกับองค์มังกรน่ะ
แรงมาก
กูเปรียบเทียบ มึงสองคนน่ะห้ามผ้าน้องไปแต่เล็กแต่ไรเข้าใจบ่
ไม่ได้คิดว่าสิกินตำทะเลจักเทีย
โอ้ยทะเลถลายไม่เกี่ยวกับตำสมอีเป็ด
เออ
ผู้ด่ามาชัด
สมพื้นมึงบ่บัด เทพให้ลูก
ครับพ่อ
จับตาเบื้องน้องให้ดี ถ้าเกิดมีเรื่องอย่างนั้นเฝ้ารายงานพอเข้าใจบ่ลูก
แน่นอนครับพ่ออีไหมนี่สิเป็นแน่นอนสายตาของเทพแน่นอนครับ
ดีมากลูกหลานจังสี่นะ มันจะสมเป็นลูกไส้พอนะ ไปเข้าพระพรตัวละเข้าพัก
บทกวีแต่ความเลิม เติมความหนัวในทันกัน บทประพันธ์สันเยี่ยมเอามาตอนฝากโมแฟน ไผ่ต้องอับครับแคนเสียนบอนตอนเลี้ยงบทไผ่ได้หนอเป็นคนคดให้คอยฟังบ่นั้นสา ติดตามไปเสียนักหนาปานกุลา หาปักนุน พระคุณทานที่กะลุนขอบพระคุณทุกทุกทาน สำลันล้น ให้มวลยิน
โอ้ โอ้เย่
มึงลงไปได้ยังไงเฮ้ยพอกูพาลง อ่า สมัครนายกอบจนี่ครับเบอร์ไหน
บ่ต้องสมัครยาก
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
มันก็ดังดีทำไมเบอร์นี่ฮะ
ไปไปไปโคราช
อย่าเฝ้า เอาไม่ขอรอได้ไหมล่ะ
กูไปก่อนมึงอีก
ละฝันเมื่อคืนฝันเห็นอาย นอนตื่นสายฝันพ่อ พี่
ก็ดูหมอลำลืมมานอน
ละฝันเอ้ยฝัน ฝันเมื่อนั้นเมื่อนี้ทวีกุมน้องนางเงา ปีนหมอนหอดมือสาว ให้